ฝนตกหนักในหลายพื้นที่ก็อย่างที่จังหวัดยะลาตอนนี้ก็บนถนนบางส่วนก็ได้มีการมีน้ำเอ่อล้นบนถนนแล้วด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งที่จังหวัดยะลาค่ะก็มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ถนนบางสายก็มีน้ำเอ่อล้นท่วมผิวจราจร ขณะที่ทางจังหวัดก็ได้มีการเตือนหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้เฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยค่ะ สถานการณ์ฝนตกที่จังหวัดยะลาในวันนี้นะคะ ก็ยังมีฝนตกมาอย่างต่อเนื่องทำให้พื้นที่ลุ่มน้ำต่ำโดยเฉพาะที่ตำบลสเต็งนอก ขณะนี้ก็มีน้ำเอ่อล้นท่วมถนนสายตือเบาะ เนื่องจากการระบายน้ำไม่ทัน ประชาชนยังสัญจรไปมา ก็คือไปมาได้กับ ประชาชนยังสัญจรไปมาได้ปกตินะคะบ้านเรือนก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไร
ครับ อืม
แล้วก็คาดว่าถ้าหากว่าปริมาณน้ำฝนลดลง สถานการณ์ก็จะเริ่มคลี่คลายค่ะ ขณะที่ระดับน้ำในลุ่มน้ำปัตตานีก็ยังอยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะ ส่วนน้ำในเขื่อนบางลางวันนี้มีปริมาณน้ำอยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองรับน้ำได้อีก เจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร หรืออีกประมาณ สี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้านศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดยะลาค่ะ โดยนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ก็ได้เตือนพี่น้องประชาชนนะคะ ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่ม ตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากยังคงมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ
สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังน้ำหลากดินโคลนถล่มได้แก่อำเภอเบตง อำเภอทันโต อำเภอบานังสตา อำเภอกรงปีนัง และอำเภอยะหานะครับ พื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นฉับพลันได้แก่อำเภอเมืองยะลา อำเภอรามัน และอำเภอยะหา ทางนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และจากทางราชการอย่างใกล้ชิดไว้ด้วย หรือหากประชาชนได้รับความเดือดร้อนก็สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ นะครับ เมื่อสักครู่นี้ขึ้นไว้บนหน้าจอแล้วนะครับ